เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง VIO by zinsano แรงดัน 130 บาร์ รับประกันตัวเครื่อง 1 ปี เหมาะสำหรับงานล้างแอร์ หรืองานอุตสาหกรรม อุปกรณ์มาตรฐานที่มาพร้อมกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง VIO by zinsano Hose Adapter ฟิลเตอร์กรอง สายฉีดมาตรฐานยาว 7.5 เมตร กระบอกปืนสั้น ก้านหัวฉีดแบบปรับองศา ข้อต่อสำหรับปืนยาว สายดูดน้ำพร้อมเครื่องกรอง ใบรับประกันสินค้า คู่มือการใช้งานมาพร้อมกับเข็มแทง ขั้นตอนการประกอบการใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง VIO นำฟิลเตอร์ต่อเข้ากับบริเวณข้อต่อทางน้ำเข้า นำสายฉีดมาตรฐานต่อเข้ากับกระบอกปืนสั้น ขันล็อกให้แน่นด้วยประแจ นำปลายสายฉีดอีกด้านต่อเข้ากับตัวเครื่องบริเวณทางน้ำออก ต่อก้านหัวฉีดแบบปรับองศาเข้ากับกระบอกปืน ถ้าต้องการจะใช้เป็นปืนยาว ทำการต่อก้านต่อเข้ากับกระบอกปืน แล้วนำก้านหัวฉีดแบบปรับองศาต่อเข้ากับก้านต่อ ขั้นตอนการใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง VIO by zinsano ทำการไขหัวจุกออก นำที่วัดระดับน้ำมันเกียร์จุ่มเข้าไป ต่อสายยางเข้ากับข้อต่อบริเวณทางน้ำเข้า และต่อสายฉีดเข้ากับข้อต่อบริเวณทางน้ำออก ทำการเปิดสวิตช์เครื่อง กดไกปืนค้างเพื่อให้แรงดันมีความนิ่ง จากนั้นต่อก้านหัวต่อเข้ากับปืน สามารถปรับเป็นแบบกระจายหรือแบบตรงได้ สามารถใช้งานแบบการจุ่มน้ำได้ โดยนำสายจุ่ม จุ่มไปบริเวณถัง และต่อสายเข้ากับตัวเครื่อง ทำการเปิดสวิตช์ กดไกปืนเพื่อให้แรงดันมีความนิ่ง จากนั้นประกอบก้านหัวฉีด แล้วเริ่มการใช้งาน สามารถปรับลดแรงดันตามความต้องการของผู้ใช้งานได้ สำหรับการผสมน้ำยา ใช้ปริมาณน้ำยา 1 ส่วน ปริมาณน้ำ 2 ใน 3 ส่วนของกระบอกแชมพู สำหรับการฉีดน้ำยา สามารถปรับที่ปลายกระบอกปืน ขั้นตอนการเก็บรักษาเครื่องฉีดน้ำ VIO หลังจากเลิกใช้แล้วทำการปิดสวิตช์ กดไกปืนเพื่อไล่แรงดันน้ำ ถอดสายออกจากตัวเครื่อง จัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย กรณีถ้าใช้เครื่องเป็นระยะเวลานาน สามารถทำการตรวจสอบฟิลเตอร์ ทำการดึงฟิลเตอร์ออกมาจากตัวเครื่อง เพื่อตรวจสอบสิ่งสกปรกและทำความสะอาด เมื่อทำความสะอาดแล้วนำฟิลเตอร์กลับเข้าไปในบริเวณตัวเครื่อง เมื่อปลายกระบอกปืนมีการอุดตัน สามารถถอดปลายกระบอกปืนแล้วนำเข็มแทงจิ้มบริเวณปลายกระบอกปืน จากนั้นนำไปล้างทำความสะอาด